สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มา react อลันจั๋ง คือแฟนๆเม้นขอเยอะมาก react ขอเยอะมากๆเลยจริงๆ ส่วนตัวนะคะเราสองคนไม่เคยเสพโมเมนต์ของอลันจั๋งเลยจะเป็นแบบครั้งแรก first time แล้วก็ช่องเราโพสตาราง react แล้วนะคะทุกคนทุกคนไปดูหน้าช่องได้เลย เช็คคู่ที่อยากดูเช็ควันที่ได้เลยค่ะ ถ้าอยากดูคู่ไหนเพิ่มเติมทุกคนคอมเมนต์ขายป้ายยาเราได้เลย เรามาเริ่มดูกันเลย
โมเมนต์ request request ตัวเองนะ request ตัว request ตัวเองนะ ไม่มีภาพเสร็จถูกไม่มีภาพแบบ
คือจังกลายเป็นน้องหมวย
เขิน พออยู่โพขวากลายเป็นน้องหมวย
อืม ขั้นแรกคือเราต้องหาชื่อด้อม
คือเขินเนาะ
อืม
ทุกคนแกล้งตื่นไม่มันเปลี่ยนจริงครับ
หมากับแมว
คุณไม่มีผมเดี๋ยวคุณก็เหงาผมพูดจริง บ้านแล้วผมไม่เล่นโทรศัพท์ ก็เลยไม่ตอบไลน์ไง เวลาเข้าเกมไปพี่รันออนตลอด
รู้ได้ไง
ผมก็เลยจะชวนพี่ไปแต่ไม่ตอบผมไงผมเลยว่า
กอดกันหน่อยไหม
กอดกัน
ให้สมกับเพลง
ยอม ยอมเลยเหรอ
เฮ้ย
ผมไม่ยอมพี่รันกอดจ้องตลอด
ใช่เปล่า
คุณคิดกันอย่างนี้
เปิดหนุ่มไว้
หนุ่มวายแห่งด้อม
คุณมาทำไมเนี่ยอยู่ปกติไม่เคยทำอย่างนี้นะพอมีกล้องทำเลย
เอา
เอา
ปกติคุณก็บอกผมไหมครับ
พี่รันกินปะ
คุณมันขึ้นอย่างเงี้ยคุณจะห้ามอะไรอ่ะ
คุณคิดว่าผมกับพี่รันเคยโกหกไหม
คุณอยากคุณเงียบมาตั้งนานแล้วคุณเงียบมาตั้งนาน
คุณเล่นชนะคุณอยู่
คู่นี้ชอบกัดกันใช่ไหม
ใครอยากยอมใครไหมเออจะยอมผมไหมล่ะ
ฟิลแกล้งกันกัดกัน รักนะแต่ว่า
นั่นนั่น
ไม่มันเปลี่ยนจริงครับ
อย่ากัดกันเนี่ยหรอ
คุณไม่มีผมเดี๋ยวคุณก็เหงาผมพูดจริง
นั่นดิ อะไรวะผู้ชายเพลงเยอะเออมีจับจันจับจันจับจันที่ชอบมากเลยที่ว่าใจเสียงนี้แล้วจะอะไรนะโรแมนติก
จะโรแมนติก
อ่ะอีกรอบ
อืมทำพี่อลันสวย <laughs> Is your eyes
เราเลิกกัน
all night long
เราเลิกกันหมายถึงไอ้เนี่ยเลิกแบบสีฟ้าเราเลิกกันก่อนเลิกแบบตอนนี้
จับมือเหรอ ปาก
เราเลิกกัน เราเลิกกันหมายถึงไอ้เนี่ยเลิกแบบสีฟ้าเราเลิกกันก่อนเลิกแบบตอนนี้
เปิ้ลชอบทุกคู่แหละเอาจริงอ่ะ
เปิ้ลมาหนุ่มวายแหละ
ผ่านมาตั้งแต่ที่คุณจะพูด เอาเลยเหรอ แต่มันแบบคู่ที่แบบว่าต้อง ไฟกันมาตลอด
พี่มาร์คเปอร์
ฮอป
เอาปะสิ่งของเธอกับฉันก็คือ พี่มาร์คกับเปอร์
คอปเปอร์หยุดคอปเปอร์
เขาชอบบอกกันว่าผมไม่ยอมพี่รันก่อน
จริงเหรอ
ผมไม่ผมยอมตลอดใช่เปล่าคุณคิดกันไปเองใช่เปล่าไม่จริงไม่จริง
อ๋อเค้กกาแฟ เค้กกาแฟ เอาพี่อรันถึงเหรอ
พี่เรารอนะ
ไม่พอใจเหรอ เอา
อ้าว อ๋อ อ๋อ อืม คงอยู่นะ พี่จังไม่ชอบให้กอดเว้ย
เหรอ
ดูดิ
แต่ว่าก็กอดกับอารันเยอะนะ
เขาตัดมาแค่กอดเปล่าแม่เห็นแม่ดูหนีหนีตลอดเลย
อ่า
จับเอ้ยไม่ชอบก็บอกว่าอย่ามาจับเอ้ยปัด โท อย่า เฮ้ย บอกว่าอย่าข้างนั้น อย่ามาจับเฮ้ยไม่ชอบก็บอกว่าอย่ามาจับเฮ้ยปัดโท อย่า เฮ้ย บอกว่าอย่าข้างนั้น
แมวอ๋อเป็นแมวกับหมาแมวกับหมา
อ่า
คนนี้แมวพี่รันหมา
เฮ้ยไม่ชอบ
อ่า
บิ๊กบอย อยู่กับอลันคือจังตัวเล็กไปเลย
ขนาดไซส์ต่างกันมาก
แย้มหมา
คำจำกัดความครับ
แล้วประเด็นคือสองคนนี้เป็นเมนกันเหมือนเมนฉัน
อ้าวจริงปะ
เมนฉันไม่มีจังแล้วคนก็บอกคลิปล่าสุดที่เรียนแบบว่าเหมือนเมนฉันคือพี่อลัน
อ่า
เราเพิ่งรู้ไง
เค้กครับ
ในเดือนนี้ด้วย
อะไรอะคอปเปอร์ บอกให้ผมพูดว่าเค้กครับคือหมายถึงว่า
คัปเปอร์อีกแล้วทุกคน
เดี๋ยว
คอปเปอร์ผิดไร
แปลกแปลกนะแปลกแปลก
แปลกแปลก แปลกแปลกนะ
คือ มันเป็นเค้กโรลครีมนมสดครับทุกคน
แปลก
ไม่ใช่เค้กกาแฟ
ก็เลยคิดว่าเป็นเค้กที่อร่อยดี
หรอ
คำจำกัดความครับ เค้ก
เฮ้ย
คืออะไรอ่ะ
หยิบอันเดียวกัน ฮอปเปอร์ฮอปเลยดิ
อืม
พูดเลยรู้เรื่องรักกินหูดับ
มวนเค้กกาแฟ
จังหวะสบตานั้น
คือคู่นี้เป็นงานสายตาจากที่ดูมาทั้งหมดเลยนะแบบเป็นแบบส่ง
อืม
feel ส่งตาอะไรเงี้ย
อืมแล้วก็ชอบกัดกัน
ไม่ได้แรงเวอร์อะไรขนาดนั้นอะ แต่แบบเน้นงานสายตา
ช็อกโกแลตเค้กหน้านิ่มเนี่ยแต่แก้มมันนุ่มเฮ้ยเราต้องถาม
อื
น่ารัก
ใครเนี้ย
ม
จัง
เราต้องถามคนจิ้มแก้มดิว่ามันนุ่มไหมเอ๊ะเพราะว่าหน้ามันนิ่มแต่แก้มมันนุ่มไหม
ไม่
ต้องถามใครต้องถามไอ้พวกหมาบล็อกแบ็คไงเพราะว่าช็อกโกแลตช็อกโกแลตว่ะช็อกโกแลตเค้กหน้านิ่มเนี่ยมันจะเป็น
น่ารักจังวะ
feel แบบว่า
เฮ้ย
แบบมีความเข้มแต่ว่ามีความหวานนะแอบหวาน
เฮ้ย อะไรนะ เห็นอะไรปะ
เห็น
ถ้าช็อกโกแลตเค้กหน้านิ่มเนี่ยแต่แก้มมันนุ่ม
คือเอาง่ายคนตัดคลิปนะ
เป็น
เฮ้ยเราต้องถามใครเนี้ย
ดีมากเลย
ฮะ
เราต้องถามคนจิ้มแก้มดิว่ามันนุ่มไหมเออเพราะว่าหน้ามันนิ่มแต่แก้มมันนุ่มนะ
คนอยู่กันละโพ
ต้องถามใครไอ้พวกหมาบล็อกแบ็คไงเพราะว่า
เขาชอบบอกกันว่าผมพี่ออนพี่รันก่อนซึ่งจริงผมไม่ผมพี่ออนตลอดนะ
จริงเหรอ
ใช่เปล่า คุณคิดกันไปเอง ใช่เปล่า ไม่จริงไม่จริง
เขาไม่อยาก
ผมว่าขวา
คุณซ้ายแต่ผมซ้ายขวาไปค่ะเค้กกาแฟ อ๋อซ้ายซ้าย
อ๋อ feel ซ้ายชนซ้ายแต่ว่าพี่อลันซ้ายกว่าอย่างนี้
อืม อืมพอ get ละ
อุ้ยหล่อหล่อไม่ใจแครูไหน
ฮะ
เฮ้ยเอาแบบซีเรียสซีเรียสพูด
เฮ้ย แล้วช็อตจังหวะสบตาวันนี้
แล้วมีคน
เออ
เลิกลักด้วยนะเมื่อกี้
เอ้ยเอ้ยเอ้ย เบอร์ เอยังฟิน กูชอบสีหน้าชื่ออะไรนะ คุณพลชอบแบบอะไรกันนะพวกนี้อะไร
การละครั้งคาเฟอีนเยอะอ๋อเชคกาแฟนี่เหรอ
อ่า อ่ากาแฟกับเค้ก
ใจแครูไหน
แต่ว่ากำลังมันเลย
กำลังจะเกิด
จริงๆ มันเป็นช่วงที่เราอยู่ Thailand Tour เนาะเพลงใจนักเลงด้วยพอดี แล้วจังก็มีสิ่งที่ต้องทำเพิ่มขึ้นมา พอฟังตอนนี้ก็รู้สึกว่าออกมาดีแล้วออกมาดีมาก
เฮ้ยแค่กาแฟไม่ได้ขมอย่างที่คิดเอาเมื่อกี้เพิ่งคิดว่าแค่กาแฟขม
แล้วก็
ขอโทษขอโทษขอโทษ อ๋อเป็นตัวเล็กตัวน้อยให้อยู่กับเธอ feel นี้
หนึ่งสอง เอาเลยกันเลย
เอาเลยเหรอ
อันนี้คือจุดเริ่มต้นเหรอ
ไม่รู้อ่ะอาจจะไม่ใช่อาจจะเพิ่ง แล้วก็นั่งเรียข้างกันด้วยนะ
อืม
เออ <laughs> ชอบว่ะ
หนึ่งสอง เอาเลยกันเลย
เอาเลยเหรอ
เอาเลย ชอบอะเอาเลย
พูดอะไรพี่อะไรไทยอะไรไทย ประชดกันเหรอ
อืม
เอ้า คือเขาพูดประชดกันให้หึงกันเหรอ มึง get ไหม
อืม
ต่างคนต่างประชดกันให้หึงกันเล่นอะไรเงี้ย บ้า
อืมบ้า หึ
เล่นเล่น
คุณพลเอาอีกแล้วเลยคุณพล
อ๋อเลย เค้กโค้ช อ๋อมันมีเค้ก มีกาแฟ สั่งเค้กกับกาแฟมาอ๋อ ไม่ใช่ไทยไม่ร้านนึงอ่ะคุณก็รู้ร้านอะไรผมก็ชอบ
ร้านไหนชอบอะไรกันตอนนี้
ฮะอะไรบ้างอะไรบ้าง
ชอบมีเย็นครับโบราณ
แห้งนะครับมันเย็นไม่มีนะครับมีเย็นแห้งจับมือได้ครับ
คืออะไรอ่ะเอาครบทุก keyword ครับ
อ๋อเอามาเถอะมาเถอะ
เล่นเล่นก็เล่นของผมแต่ผมว่าผมได้อยู่
ผมก็ไม่เล่นนะผมให้พี่อรันแบกเชื่อผมผมได้ยินทีเดียวพี่อรันอยู่ไม่ใช่เล่นศูนย์สุดไฟไดโนเสาร์อยู่เลยตอนนี้ ไดโนเสาร์ไฟไดโนเสาร์อยู่ศูนย์สุดไฟไดโนเสาร์อยู่เลยตอนนี้ไดโนเสาร์ไฟ
อืม
พี่รันเดินมาบอกว่าพรุ่งนี้ห้ามสายเด็ดขาดเลยนะตกรถไฟจริงนะเมื่อวานเอารันหายไปไหนอะ
เล่นเล่นก็เล่นของผมแต่ผมว่าผมได้อยู่
ผมก็ไม่เล่นนะ
ดูแลขนาดนี้ขวาสุดก็ไม่แย่นะจ๊ะ
คือทุกคนยัดเยียดจากไปขวามา
<laughs> แปลว่าจังเถียงอยู่เหรอ
มันเป็นแบบมูจังเนี่ยเหรอใช่ไหม
อ๋อ แล้วเขาอยากเท่เหรอ
หรือมูจื้ออะไรเงี้ย
นานแค่ไหนครับกับการที่จะอันเนี้ยก็ไส้เดือนก็บอกอยู่ว่าเป็นเดือนข้างหน้ามันเขียนว่าเล้า
หึ
ฮะ
ไก่ไข่อินทรีใช่ไหมครับ ใช่ครับผม สรุปมันคือไข่อินทรีหรือไข่ไก่ครับ ไม่ใช่ตากนี่เป็นแบบเพชรบูรณ์เป็นแบบไปทางแถบนู้นใช่ไหม เอาซาวข้าวก่อนดีไหมพี่ ซาวข้าวก่อนซาวข้าว อ้าวฮัลโหลฮัลโหล อันนั้น sound check คนข้าวสิ เฮ้ย อะไร อันนั้นกวนโอย เติมไฟเติมไฟส่งถ่านมาเติมไฟติดเลยครับพี่ทำไงต่อครับ ยังเลยเนี่ย อ๋อยังไม่ติดเหรอ ยังเลยพี่ นานแค่ไหนครับกับการที่จะอันเนี้ยก็ไส้เดือนก็บอกอยู่ว่าเป็นเดือน ว่าเล้า
กูจะรั่ว
ครับผมสรุปมันคือ ไม่ว่าคนนี้เขาน่ารักมากนะบอกเลย
เฮ้ยเขาน่ารักอยู่แล้ว
น่ารักมาโดยตลอด
อืมพี่อลันชอบมองเขานะ
แต่คู่นี้ที่เรา react มาคู่นี้แต่มีใหม่ๆกิมมิคคือ
น่ารักมากนะบอกเลย
ชอบประชดกัน
น่ารักมาโดยตลอด
สายตาพี่อลันชอบมอง จัง
เนี่ยบอยแล้วนะ อาจิมะ
มองเหมือนมีอะไรจะพูดอะ
อาจิมะ
เห็นปะ
พี่อลันชอบมองนะ
อืมมองแบบเหมือนมีอะไรจะพูดด้วยอะ
มองเหมือนมันจะกินนะ
มุมนั้นอะ
<laughs> มันจ้องกับจ้องกับเหม่งแบบ
อืม
แฟนผม อารันกล้องเอียงไปหาจัง90%
อืมไอ้คือแบบมันจะมีใครทายอะเออจังสวยเท่าที่อลันนี้ปะ
อืม
อืมเข้าใจละ
อันนี้บอกว่าเขาไปกันสองคนเหรอ
ไม่รู้อ่ะเหมือนไปสองคนไหม เหมือนคนอดไฟอย่างเงี้ยเหรอ สรุปคลิปอลันหรือจังคะ
เอาเป็นวอล์กของอลันเนี้ยเหรอจะเข้าใจจังเยอะอืม
อืม อืม หึ
ฮะ แล้วคุณคุกเข่าทำไมคะ
อื
อืม
ม
ฟิวติดเธอขาดอยู่นะ
ไม่ได้ยินอะไรละ
เออ
อีกรอบวะ กูจะไม่คิดอะไรละ
ผมรักพี่นกจริงๆพี่นกนี่เก่งที่สุดในโลกเลย รักกันเลย
โอ้โหเซ็กซี่มากเลยว่ะเสื้อตะข่ายข้างในคืออะไร
เพื่อ
มันจะไอ้นั่นนะ
รักกันเลยเหรอ
ที่ดูดูมานะ
อืม
พี่อลันชอบก่อนเหรอ
อืม
ฮะ คือเขาเห็นน้องแล้วเขาขยับให้มานั่งข้างเขา เขาติดกันนะ นั่งใกล้กันตลอด
อืม
ฮะ
อืมหนาไงเจ๊ ทำได้ทำเป็น
แล้วทำไมจังสวยแล้ว
แล้วเราไม่เลือกกันด้วยนะ
เออ ASMR แล้วไม่ดุ แต่คนอื่นทำดุ ถ่ายสี ไม่ดุ
อ๋อ อืมอืม
อลันจังฟินเวอร์
อืม
เธอมาปรากฏตัวในหัวใจ อยู่ๆไม่รู้ทำไมถึงคิดถึงเธอได้ทั้งวัน จากที่ไม่ชอบก็กลายเป็นชอบ
เฮ้ยนี่มันเจแปนปะ
ใจฉันความผูกพันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นไม่ลดเลย
ใช่
เธอมาปรากฏตัวในหัวใจ
อารันเก่งทุกอย่างยกเว้นเรื่องเข้าใกล้จัง
เธอมาปรากฏตัวในหัวใจ อยู่ๆไม่รู้ทำไมถึงคิดถึงเธอได้ทั้งวัน จากที่ไม่ชอบก็กลายเป็นชอบและเป็นคำตอบของใจฉันความผูกพันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นไม่ลดเลย เธอมาปรากฏตัวในหัวใจ อยู่ๆไม่รู้ทำไม
ใครเป็นคนเลือกธีมให้ดี ผมนะผมขอให้ทำท่าที่น่ารักที่สุดแบบ
โมจุ โอ้ยน่ารักเอ้าพี่อลันเขินอะไร แหม
โอเค
ชอบ ป้าป้าอลันเก็บทรงเลยค่ะ
ฮะ
จุ
ฮะ ต้องเอาผ้าคลุม
พ่อเตาไมโครเวฟปะ
คลุมเท้าเลยนะเว้ยเธอ เสื้อตัวเองคลุม
ดูดิ โอ้ยพ่อปฏิกรณ์นิวเคลียร์ พี่อยากอบอุ่นเนาะ
เห็นไหมรอบนี้ขึ้นชื่อเรื่องสายตาเพลงได้สองรอบแล้ว
อ่า งั้นสายตาเขาเลิศนะคุณอรันอะ
ขนาดแข่งใครเนี่ยสักคนบัง ทีม นี่ขนาดดูทีมบังยังเห็นสายตา เออไม่ทัน
อ๋อเดี๋ยว
อืมรอบที่แบบอารันให้เอกให้จังมาเป็นนางฟ้าไง
ปิด อ๋อไม่เท้าน้องเย็นไหมเราไปคุมห่มให้ โอ้โห โอ้โห มึงมันคือเสื้อเราเลยนะเว้ย
อืม เอาคลุมให้เท้า
มันไม่มีร่มเลยมีแค่ร้านนี้ไม่ผมถือร่มแล้วตอนนี้ผมถือร่มจากมาด้วยตอนเดินกลับไปเปล่าผมมาคืนร่มอ๋อ
ใครสักคนที่ดูแลเราดีจนเหมือนเจ้าหญิงในทุกวัน
อืม น่ารักนะ
ฮะ ฉันเพิ่งเห็น ฉันเพิ่งเห็นปกติเห็นสายตรงสายตา take care นี่จะจุ๊บจะจุ๊บกันจุ๊บกันแล้วนะ
ทำไมสวย มุกหมวยตอน
อื
มุกหมวย
ม คือยัดเยียดแบบความเป็นขวาให้เขาพอตัวเองเป็นซ้าย ฮะ
ไม่เก่ง
แล้ว repost อะ
ญี่ปุ่นหวานมาก
อันนี้ EP ไหนอะ
ยังไม่ถึงแน่เลยเราดู spoil ละ
เพราะว่าเรายังไม่เห็นปะ
อืม
ติดหน้านิดนึงก็เอา น่ารัก
อืม คล้ายคล้ายจริงอ่ะ อืม
เอ๊ะ คุณอลันคุณคิดจริงเหรอในสมการนี้ คุณชอบนะ คุณชอบมากอลันจั๋งนะคุณชอบเองอะ จริงๆแล้วเขาคือหัวเรือแบบเงียบๆ
อืม พี่คนนี้ตัดดีนะ
เฮ้ย เข้ม
หึ
น็อกเลย
เนอะ
น็อกเลย
คือไม่ต้องมีพงมีพี่กันแล้ว
เป็นไร
เป็นไร
คุณอย่าเย็นชากันเลยคุณเป็นมั่วๆอย่างเงี้ย
ขอร้อง
คุยกันแบบ hardcore ไง
ขอร้อง เฮ้ยน่ารักจัง
จบแล้วค่ะทุกคนก็ชิมมาแบบกรุบกริบกรุบกริบ
ทุกคนใครมีโมเมนต์เพิ่มเติมของคู่นี้อยากให้เราฟินส่งมาได้ทาง TikTok นะคะ
ใช่ เจอกัน EP ต่อไปนะคะทุกคน ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ คอมเมนต์พูดคุยได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดแชร์ กดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งด้วย บ๊ายบาย